แสนกล้า ชาแนล สวัสดีครับ อ้าวมีรถแรงด้วย ไปแล้วรถแรง
น่าจะมีคนดักยิงด้วยนะคุณเนี่ย หนังกระติกเนี่ย
เป็นไรครับมานวด เป็นไร
จากการที่เห็นนายโดนผึ้งต่อย
ฮะ
โดนผึ้งต่อย
ผึ้งต่อย ลงผึ้งต่อย
แต่เราได้เอามีด เอาเงี้ยออกแล้วเงี้ยมัน
เอาเงี้ยงออกแล้ว ต้องเป่าคาถาลงไปด้วยไหมเนี่ย
บวมผิวเย่สัตว์แดกเนื้อไปเลย
ไอ้นี่กูจิ้มจิ้มดู
ตัดดิตัดออกออกแล้วไม่ต้องตัด
อืม
ดู
หมอยางครับ
ได้ไหมระเบิด
เฮ้ย
จะเจาะ
อย่าไปจิ้มมันดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่เห็นเลือดเลย
<laughs>
เชี่ยไอ้เล่นเชี่ย
ยางบวมครับ ยางบวม
104นะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้โห
โอ้เกินไป
มันเติมขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดกูยางมือหนึ่งกูใส่กัน103อีกแล้ว
<laughs>
นี่
104ทุกเส้น
เออ โหดร้ายว่ะ
สภาพ ว่าแล้วพวกยาง
มึง
กะว่าระเบิดมาไอ้กระทะหลุดเลย
เฮ้ย
มีแต่ยางเปอร์เซ็นต์อ่ะ103
รอดมาก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปกติอ่ะ104เจอ103มาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวปล่อยลมออกก็พี่หน่อยเดี๋ยวมันระเบิดตอนกลางคืนนั่นน่ะ
อ้าวปล่อยออกสิ
ไม่ระเบิดหรอก
ไม่ระเบิดหรอกมั้งวิ่งได้อยู่5 เที่ยวหุ่น
มีอะไรฝากถึงเจ๊ไหมกับเฮียไหม เพราะ ลูกชายเฮียเขาติดตามอยู่น้องเอิร์ธอะ แมว มันว่า
โอ้แต่ถ้าใช้ยางสภาพนี้นะ บอกเลยถ้าใช้ยางสภาพนี้นะ
เออ เออ
ถูกกว่ารถกระบะอีกเนี่ย ดูออนิว สีเขียวด้วย เส้นละ4,500
4,500
เดี๋ยวแต่ว่าพูดเล่นนะเอิญนะ ถ้าเท่าแก่ได้ดูคลิปนี้อยากให้แมวได้ยางใหม่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแมวอยากได้ไหมล่ะ แมวไม่เอาหรอกเอาเส้นปี20เส้นละ400
ชอบเกินเส้น
ชอบไหมแมว ได้ไหม อ้าวพูดสิ <laughs> ฮะ
ไม่ได้งานได้การนะเขาอีกแล้วพรุ่งนี้กูนะ
ได้อยู่วิ่งพรุ่งนี้ได้อยู่ ไป ใส่ยางมาแล้วก็ ยางบวม กี้ก็เลย เจาะไปเจาะไปก็ระเบิด แต่ ยังไม่ถึงเนื้อเท่าไหร่มั้ง มองเห็นไหม ก็ ค่อยๆขับค่อยๆไปแล้วกัน เนี่ยครับ คือที่อยู่
เมา กินเหล้าแก้วเดียวก็ได้
ของผม มีทำเองได้บ้างก็ทำไป กินข้าวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ